อยู่ที่ สี่ถึงห้า หมื่นคนครับแต่ถ้าเรามองดูถึงภาพการถ่ายทอดสดครับในสนามแข่งขันจริงครับคนดูสามารถเข้าไปในสนามได้แค่เพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าคนเท่านั้นครับอย่างที่เห็นอีกซีกของสนามครับคนดูไม่สามารถเข้าไปนั่งตรงนั้นได้ครับมองตรงข้ามว่าหากเราไม่เอาความจริงมาพูดกันและไม่คิดที่จะแก้ไขมันแบบจริงจังฟุตบอลไทยก็คงจะต้องนับถอยหลังกันไปเรื่อยๆแบบนี้ครับการบริหารการเล่นก็ถือว่าออกทะเลกันไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันครับมาสนุกขึ้นการแข่งขันในทีมสูงขึ้นแต่มันก็เหมือนดังดาบสองคมครับที่คอยหยุดการพัฒนาของนักฟุตบอลไทยไปในตัวด้วยครับโปรแกรมการแข่งขันและทัวร์นาเมนต์ในการแข่งขันฟุตบอลภายในประเทศมันมากจนเกินกำลังของนักเตะครับมัน ทุกท่านคงทราบถึงผลการแข่งขันฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศชายซีเกมเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับทีมชาติไทยของเราครับแพ้ทีมชาติเวียดนามในช่วงต่อเวลาพิเศษไปสามประตูต่อสองครับวันนี้ครับผมเลยอยากจะชวนทุกท่านครับมาร่วมพูดคุยและวิเคราะห์ถึงสาเหตุและแนวทางหลังจากนี้ในอนาคตครับและมาถกกันกับประเด็นที่เกิดคำถามหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นครับว่าตอนนี้ครับมันเกิดอะไรขึ้นกับวงการฟุตบอลไทยครับสวัสดีครับ NirunTalk ครับสวัสดีทุกคนครับคลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องฟุตบอลไทยแบบล้วนๆครับกับความล้มเหลวที่มันเกิดขึ้นกับวงการฟุตบอลไทยของเราณขณะนี้ครับการพ่ายแพ้เวียดนามในวันนี้ทำให้สมาคมวงแตกอีกครั้งครับใช่ครับกีฬามันก็มีแพ้มีชนะกันอยู่แล้วครับแต่ความพ่ายแพ้ครั้งนี้ครับถ้าพูดกันตรงๆว่าเราก็มีความสามารถในการควบคุมมันได้ครับแต่ในการทำงานจริงครับเรากลับไม่ยอมทำกันจริงๆจังๆครับในปีนี้ครับประเทศไทยเราได้รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันซีเกมครั้งที่สามสิบสามครับเราก็ได้เห็นอะไรมากมายหลายอย่างครับในสิ่งที่เกิดขึ้นกับจุดอ่อนและข้อบกพร่องที่ไม่รู้ว่าจะหาคำไหนมาเปรียบเทียบกับประเทศไทยของเราณขณะนี้ครับการกลับมาเป็นเจ้าภาพในรอบหลายปีซีเกมครั้งนี้เราทุกคนรู้ว่าเราจะเป็นเจ้าภาพและก็มีการเตรียมงานเป็นระยะเป็นปีๆนะครับไม่ใช่เป็นวันครับแต่คุณภาพการจัดการแข่งขันก็มีดราม่าหลายอย่างเกิดขึ้นอย่างที่ทุกท่านก็คงได้เห็นกันหมดแล้วครับถึงคุณภาพและการจัดการแข่งขันที่ดูแล้วมันช่างห่วยแตกซะเหลือเกินครับถึงแม้ปีนี้เราอาจจะเป็นเจ้าภาพและก็ได้เป็นเจ้าเหรียญทองก็ตามครับแต่ถ้าพูดถึงการจัดการหลังบ้านเราควรทำได้ดีมากกว่านี้ครับการที่ทีมชาติไทยของเราครับสามารถทะลุเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศครับแล้วก็สนามราชมังครับก็ถือว่ามีความจุอยู่ที่ สี่ถึงห้า หมื่นคนครับแต่ถ้าเรามองดูถึงภาพการถ่ายทอดสดครับในสนามแข่งขันจริงครับคนดูสามารถเข้าไปในสนามได้แค่เพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าคนเท่านั้นครับอย่างที่เห็นอีกซีกของสนามครับคนดูไม่สามารถเข้าไปนั่งตรงนั้นได้ครับเพราะมีจอ แอล อี ดี มีเวทีการแสดงตั้งเป็นสง่าครับและก็ไม่สามารถเคลื่อนย้ายที่ได้ครับมันเลยทำให้ดูแล้วรู้สึกว่าน่าเสียดายกับนัดชิงชนะเลิศเหรียญทองของไทยเราครับที่แฟนบอลไทยเราก็น่าจะได้เข้าไปดูในสนามได้มากกว่านี้ครับเพื่อเป็นการกดดันคู่ต่อสู้คู่แข่งได้มากกว่านี้ครับแต่ภาพที่ออกมา ที่เราเห็นกันมาดูเละเทะและน่าอับอายในการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมในปีนี้จริงๆครับฟุตบอลทีมชาติไทยของเราครับเป็นแชมป์เหรียญทองล่าสุดถ้าจะไม่ผิดก็น่าจะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด ครับในกีฬาซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเก้า ที่มาเลครับ แปด ปีซีเกมสี่ครั้งครับจากนั้นมาฟุตบอลไทยก็ห่างหายจากความสำเร็จจากการคว้าแชมป์จากการเป็นเจ้าลูกหนังซีเกมไปนานหลายปีพอสมควรครับปัญหาหลักๆในวันนี้ที่พวกเราแฟนบอลเห็นครับคือนักฟุตบอลที่เล่นในสนามถือว่าโชว์ผลงานได้ดีครับแต่มันติดอยู่เรื่องเดียวครับคือเรื่องของสภาพพละกำลังและความฟิตของนักกีฬาครับพวกเราคงรู้ดีว่ากีฬาซีเกมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในประเภทชายครับสมาคมไม่ได้มีการหยุดลีกเพราะเกรงว่าจะมีปัญหาเรื่องโปรแกรมการแข่งขันที่จะไปอัดแน่นในช่วงท้ายฤดูกาลครับแต่ความพ่ายแพ้ในวันนี้ครับมันสะท้อนให้เห็นอะไรหลายๆอย่างทั้งระบบโครงสร้างของฟุตบอลไทยการจัดลำดับเรียงความสำคัญของการพัฒนาที่มันดูจะบิดเบี้ยวและไร้ทิศทางและแนวทางการทำงานที่ชัดเจนกันไปหมดครับใครอยากทำอะไรก็ทำกันไปครับโดยไม่มีการวางแผนและระบบจัดการอย่างเป็นมืออาชีพเราควรทำมันออกมาได้ดีมากกว่านี้ครับสำหรับการจัดการบริหารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยของเราครับวันนี้เราเห็นถึงความใจสู้ของนักฟุตบอลทีมชาติเวียดนามและความ active ในการเล่นฟุตบอลในสนามทุกครั้งครับพวกเขาครับมีความกระหายในการลงเล่นพวกเขามีพละกำลังและความฟิตความแข็งแกร่งที่ดูแล้วมากกว่าทีมชาติไทยของเราอย่างชัดเจนครับนักฟุตบอลเวียดนามไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากมายครับแต่ที่เราเห็นคือเวียดนามช่วยกันเล่นช่วยกันรับช่วยกันบุกเป็นทีมครับมันแตกต่างจากฟุตบอลไทยแล้วก็จะเห็นภาพแบบนี้กับทุกชุดครับเวลาเรากดดันคู่ต่อสู้เราไม่ได้ขึ้นไปเป็นแผงทั้งกองหน้าและกองกลางครับปล่อยให้ผู้เล่นในแต่ละตำแหน่งต้องยืนแบบโดดเดี่ยวเดียวดายครับไม่มีการบีบพื้นที่และกดดันคู่ต่อสู้กันเป็นทีมครับช่วงเวลาครึ่งหลังคือหนังชีวิตเลยทีเดียวครับนักฟุตบอลทุกคนเริ่มเดินเล่นกันครับการวิ่งเริ่มช้าลงเราแทบไม่มีแรงวิ่งตั้งแต่นาทีที่ หกสิบ เป็นต้นไปครับโดยส่งผลถึงการเพิ่มโอกาสของทีมเวียดนามครับปรับให้คุณภาพของเกมของพวกเขาเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับจนสามารถทำประตูและตีเสมอไทยได้ก่อนหมดเวลา เก้าสิบ นาทีครับ ก่อนจบครึ่งหลังครับเราเปลี่ยนตัวแกนหลักออกไปหลายคนครับแต่คุณภาพนักเตะใหม่ที่เปลี่ยนลงมาครับยังคงเป็นภาพที่ชัดเจนครับว่ายังทดแทนกันไม่ได้ครับนักเตะหลายคนที่ลงไปใหม่ก็ต้องยอมรับครับว่ามีพละกำลังที่ดีกว่านักเตะตัวหลักที่เปลี่ยนออกไปครับแต่ถ้าพูดถึงคุณภาพของฝีเท้าก็ถือว่ายังแตกต่างยังห่างกันอยู่หน่อยๆครับปัญหาทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วครับเราจะมัวแต่มาอวยกันไปวันๆสร้างวาทกรรมว่าให้เอาใหม่ว่าให้เริ่มใหม่การเตรียมทีมทุกชุดของเรามีน้อยเราไม่ได้ตัวนักเตะคุณภาพมาครบคำตอบที่เราได้ทุกๆวันนี้ครับมันเป็นสิ่งที่วงการฟุตบอลไทยใช้ซ้ำๆวนๆซ้ำๆซากๆอยู่ทุกวันครับมันเหมือนการวนลูปครับส่วนตัวผมครับกลับมองตรงข้ามว่าหากเราไม่เอาความจริงมาพูดกัน และไม่คิดที่จะแก้ไขมันแบบจริงจังฟุตบอลไทยก็คงจะต้องนับถอยหลังกันไปเรื่อยๆแบบนี้ครับการบริหารการเล่นก็ถือว่าออกทะเลกันไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันครับปัญหาใหญ่ๆของทีมชาติไทยในยุคปัจจุบันครับคือเรื่องของสภาพร่างกายและความฟิตครับบอลไทยลีกมีรายการแข่งขันมากจนเกินไปครับในโควต้านักเตะต่างชาติที่เพิ่มขึ้นครับมันมากขึ้นจนทำให้นักฟุตบอลเยาวชนหลายๆคนครับไม่ได้รับโอกาสในการลงเล่นในสนามครับผู้นำไม่มีแนวคิดที่จะสร้างระบบลีกเยาวชนให้เป็นกิจลักษณะที่ชัดเจนครับเรามัวแต่อัดฉีดเงินแต่เราไม่มีแนวคิดที่จะเริ่มและพัฒนาเยาวชนขึ้นมาตามลำดับความสำคัญครับสโมสรหลายสโมสรครับไม่กล้าที่จะเสี่ยงส่งนักฟุตบอลเยาวชนลงไปเล่นในสนามกับสโมสรต้นสังกัดของตัวเองครับเราเรียงลำดับความสำคัญผิดพลาดเรามองว่าการที่เราเพิ่มโควต้านักเตะต่างชาติมากกว่าเมื่อก่อนทำให้เกมฟุตบอลในลีกมาสนุกขึ้นการแข่งขันในทีมสูงขึ้นแต่มันก็เหมือนดังดาบสองคมครับที่คอยหยุดการพัฒนาของนักฟุตบอลไทยไปในตัวด้วยครับโปรแกรมการแข่งขันและทัวร์นาเมนต์ในการแข่งขันฟุตบอลภายในประเทศมันมากจนเกินกำลังของนักเตะครับมันเลยเกิดคำถามขึ้นว่าเราทำแบบนี้ฟุตบอลลีกจะแข็งแกร่งและจะประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องความนิยมและผลงานได้จริงหรือครับผลงานของทีมชาติไม่ดีและไม่เป็นไปอย่างเป้าหมายที่ตั้งไว้ครับทุกครั้งเราจะเห็นมันจะส่งผลกระทบต่อความนิยมและความศรัทธาในฟุตบอลไทยอยู่ตลอดเวลาครับการที่สโมสรแต่ละสโมสรต้องแข่งขันหลายทัวร์นาเมนต์เกือบพร้อมๆกันครับโปรแกรมฟุตบอลที่อัดแน่นมากเกินไปต้องยอมรับความจริงเลยว่ามันส่งผลกระทบโดยตรงต่อนักฟุตบอลที่ติดทีมชาติอยู่แล้วอย่างปฏิเสธไม่ได้เลยครับนักฟุตบอลมีความล้าสะสมพักวันสองวันมันไม่มีทางที่จะกลับมาฟิตได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ได้หรอกครับวันนี้เราได้เห็นแล้วว่ามันส่งผลต่อวิธีการเล่นและกลยุทธ์ต่างๆของทีมชาติไทยว่านักฟุตบอลของเราความฟิตไม่ถึงสโมสรต้นสังกัดของเยาวชนหลายๆคนครับส่วนมากไม่กล้าที่จะใช้งานเยาวชนเหล่านี้ขึ้นชุดใหญ่และเป็นตัวหลักในแต่ละสโมสรครับก็หวังแค่เพียงความสำเร็จของสโมสรตัวเองครับโดยไม่คำนึงถึงการพัฒนานักฟุตบอลเยาวชนของประเทศไทยครับว่าพวกเขาควรได้รับโอกาสและได้รับการยกระดับพัฒนาฝีเท้าให้มีมากกว่านี้ครับการที่จะเอาโค้ชเก่งระดับโลกที่ไหนมาคุมทีมชาติไทยมันก็ทำได้แค่นี้แหละครับไม่มีทางยกระดับและพัฒนาขึ้นได้ให้ดีกว่านี้อย่างแน่นอนครับหากเรายังไม่มีแผนงานที่ชัดเจนและถูกต้องตามหลักของการพัฒนาฟุตบอลแบบสากลครับเรามาคุยถึงฟุตบอลชายซีเกมกันต่อครับคำถามคือถ้าตอนนี้เด็กของเราแพ้ตอนโตขึ้นไปมันก็มีโอกาสแพ้เหมือนกันครับดังนั้นการที่เราไม่ชนะเสียทีจึงไม่ใช่สัญญาณที่ดีเอาเสียเลยครับสุดท้ายครับผมอยากบอกสมาคมว่าอย่าปลดโค้ชวังผมรู้ว่ามันผิดหวังแน่ๆครับที่ไม่ได้แชมป์ซีเกมแต่ถ้าเราจะก้าวผ่านอาเซียนเราอย่าเอาซีเกมมาเป็นเครื่องชี้วัดครับนี่คือทัวร์นาเมนต์ที่เรา test ระบบทีมและเตรียมทีมความพร้อมก่อนศึกชิงแชมป์เอเชียต่างหากครับอย่าไปคิดว่าพลาดเหรียญทองแล้วเราจะการอลวสารคือมันไม่ใช่อย่างนั้นอย่างแน่นอนครับเวียดนามเตรียมทีมด้วยการเอาเด็กๆกลุ่มนี้เก็บตัวเล่นด้วยกันสองเดือนครับโฟกัสไปเล่นที่ซีเกมแต่ของไทยเรา ให้นักเตะเติบโตไปกับสโมสรตามปกติครับเอาเป็นว่าวันนี้โค้ชวังก็คงได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างในสควอตใครสอบผ่านใครสอบตกและควรเรียกตำแหน่งไหนมาเพิ่มในอีเวนท์ที่ใหญ่กว่านี้ครับรวมถึงรายละเอียดระหว่างเกมเช่นเรื่องการเปลี่ยนตัวว่าควรเปลี่ยนจังหวะไหนเปลี่ยนช้าเกินไปทีมก็ comeback กลับมาไม่ได้อย่างแน่นอนครับอย่าลืมว่าโค้ชวังเองก็แทบไม่มีประสบการณ์ในการคุมทีมชาติมาก่อนเลยครับทั้งชีวิตทำงานแต่กับสโมสรอย่างเดียวดังนั้นก็ให้เวลาเขาหน่อยครับแล้วค่อยไปวัดกับผลงานในศึกชิงแชมป์เอเชียกันจริงๆจังๆครับผิดหวังใช่ครับแต่ต้องไปต่อครับได้แต่หวังว่าเด็กๆจะทำความเจ็บปวดในวันนี้และกลับมาล้างแค้นให้ได้ในอนาคตครับส่วนทีมชาติไทยกับเหรียญทองซีเกมในฟุตบอลชายก็ต้องรอไปอีกสองปีข้างหน้าในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ที่มาเลค่อยกลับมาทวงคืนบัลลังก์ครับโปรแกรมการแข่งขันที่มากเกินไปการปล่อยตัวนักเตะควรปล่อยแล้วปล่อยเลยครับไม่ใช่ไปไปมาๆในแคมป์ทีมชาติแบบนี้ครับลีกเยาวชนควรมีได้แล้วครับควรเอาเงินที่ชอบจ่ายอัดฉีดในการแข่งขันมาสนับสนุนด้านเยาวชนและบุคลากรทีมงานสตาฟพอเถอะครับมาดามแป้งครับที่เรียงลำดับความสำคัญการทำงานแบบนี้ฟุตบอลมันจะดีขึ้นและพัฒนาขึ้นได้เป็นแบบรูปธรรมมันก็ต้องเริ่มจากรากฐานจริงๆครับนักฟุตบอลควรมีระเบียบวินัยและความเป็นมืออาชีพที่เป็นมืออาชีพจริงๆมากกว่านี้ครับไม่ใช่แค่พูดเปล่าๆครับฟุตบอลสมัยใหม่ครับหากความฟิตไม่มีครับเล่นเป็นทีมไม่ได้มันก็แพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้แข่งครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการวิเคราะห์เกี่ยวกับฟุตบอลของไทยณขณะนี้ครับที่วงแตกอีกรอบครับยังไงก็หากชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ทุกช่องทางของ NirunTalk ครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับการติดตามรับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ